สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ กำลังจะเข้าสู่สนามประลองเพื่อชิงถ้ำหยวนกันเลยนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง การแข่งขันชิงถ้ำหยวนเริ่ม ข่าวพิธีชำระแปดมังกรของโจหยวนทำให้เกิดความปั่นป่วนเมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปศิษย์ทั้งสามกลุ่มตกใจเกินกว่าจะพูดอะไรออกมาไม่สามารถเชื่อข่าวนี้ได้ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจินตนาการได้สัตว์อสูรน้ำขนาดพันฟุตมีพละกำลังเทียบเท่ากับสภาวะเบิกเนตรชั้นที่เก้าและไม่มีทางเลยที่โจหยวนจะสามารถฆ่ามันได้เมื่อพิจารณาจากพลังของเขาในปัจจุบัน แต่ไม่ว่าพวกเขาจะสงสัยและลังเลสักเพียงใดพิธีชำระแปดมังกรของโจหยวนก็เป็นเรื่องจริง ไม่ว่าพวกเขาจะอิจฉามากแค่ไหนก็ไม่มีอะไรที่พวกเขาจะทำได้เมื่อเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปถึงหูของเฉินไทหยวนผู้อาวุโสก็อดไม่ได้จะรู้สึกยินดีขึ้นมาเขายังชมโจหยวนอย่างมากในช่วงเรียนภาคเช้าของวันนั้นอีกด้วยเขานั้นมองโจหยวนด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังมากขึ้นกว่าเดิมนับตั้งแต่โจหยวนเข้าร่วมกับพวกเขาเฉินไทหยวนก็รู้สึกประหลาดใจอย่างน่ายินดีหลายครั้งมากความจริงก็คือในตอนแรกเฉินไทหยวนเองค่อนข้างสงสัยว่าโจหยวนจะทำตามความคาดหวังที่วางไว้ในตัวเขาได้หรือไม่นั่นเป็นเพราะเฉินไทหยวนเข้าใจอย่างแจ่มชัดว่าผู้ชนะทุกคนในพิธีคัดเลือกยอดเขาจะต้องเป็นอัจฉริยะที่น่าทึ่งอย่างซูชิงไม่ใช่เหรอ เฉินไทหยวนไม่มีทางเลือกอื่นยอดเขาทั้งหกของนิกายชางส่วนนั้นช่างทรงพลังเกินไปและไม่สามารถกำจัดศิษย์ที่เก่งกาจที่สุดของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้ทำให้เขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นั้นเสื่อมถอยลงโดยไม่มีสัญญาณว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแม้แต่ลู่หงก็ถูกส่งมายังยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่เป็นคนของยอดเขาแห่งดาบหากกลุ่มของลู่หงได้รับตำแหน่งศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขานี้อีกเฉินไทหยวนคงรู้สึกละอายใจอย่างยิ่งและคงไม่สามารถเงยหน้าขึ้นในนิกายได้อีกต่อไป ดังนั้นการมาถึงของโจหยวนจึงถูกมองโดยเฉินไทหยวนว่าเป็นความหวังสุดท้ายที่เขาจะสามารถคว้าเอาไว้ได้ในที่สุดเฉินไทหยวนก็รู้สึกประหลาดใจอย่างน่ายินดีโจหยวนได้เกินความคาดหมายของเฉินไทหยวนครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เขามีความมั่นใจในตัวโจหยวนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆบางทีผู้นำตระกูลอาจกำลังอวยพรเขาอยู่โดยส่งมอบศิษย์ผู้มหัศจรรย์มาให้ก่อนที่พวกเขาจะถึงจุดต่ำสุดอย่างแท้จริง ข้าได้ยินมาว่าโจหยวนประสบความสำเร็จในการชำระแปดมังกรใช่ไหมเนี่ย วันนี้ถึงคราวของกลุ่มลู่หงที่จะได้ใช้ห้องโถงผู้แสวงหาเต๋า สายตาลู่หงกวาดมองจากจุดสูงสุดอย่างไม่ใส่ใจ มันชัดเจนขึ้นหลังจากได้ยินข่าวที่แพร่กระจายไปทั่วยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ด้านล่างของลู่หง ตรงหัวของลูกศิษย์จำนวนมากคือหยวนหงที่ไม่มีสีหน้าใดๆ เขาพยักหน้าและตอบด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง มันก็เป็นเพียงพิธีชำระแปดมังกรจริงๆ ข้าได้เห็นด้วยตาตนเองในวันนั้นเหล่าศิษย์คนอื่นๆในห้องโถงต่างซุบซิบกัน ดวงตาพวกเขาเต็มไปด้วยความอิจฉา งั้นแสดงว่าเขาก็มีความสามารถนิดหน่อย ลู่หงขมวดคิ้ว ใบหน้าแก่ชาราของเขามีแววเย็นชา เขาเคยเปิดปากเพื่อรับโจหยวนเข้ากลุ่มด้วยตนเองเมื่อครั้งนั้น แต่สุดท้ายกลับถูกปฏิเสธ ดังนั้นลู่หงจึงไม่อยากเห็นทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับโจหยวน หยวนหงพูดช้าๆ ศิษย์พี่จากยอดเขาแห่งดาบได้บอกข้าว่าพิธีชำระแปดมังกรของโจหยวนน่าจะเป็นผลงานช่วยเหลือจากลีชิงซาน เพราะว่าโจเซียวเย่าช่วยลีชิงซานจัดการกับขงเซิ่ง ถ้อยคำเหล่านี้เปรียบเสมือนฟ้าร้อง ซึ่งทำให้เสียงระเบิดดังขึ้นในห้องโถงนั้น ลีชิงซานช่วยโจหยวนรับพิธีชำระแปดมังกรเหรอ ความไม่เชื่อถูกเปิดเผยในสายตาของศิษย์ชายจำนวนมาก ไม่มีใครที่ไม่รู้ว่าลีชิงซานนั้นเปรียบเสมือนกับเทพธิดาน้ำแข็งผู้เย็นชา และมักจะรักษาระยะห่างกับเพศตรงข้ามเสมอศิษย์ที่โดดเด่นหลายคนชื่นชมนางแต่ไม่กล้าพูดออกไป เมื่อพวกเขาได้ยินว่าการชำระแปดมังกรของโจหยวนนั้นเกิดจากความช่วยเหลือจากลีชิงซาน พวกเขาก็พบว่ามันยากที่จะยอมรับ มีอะไรดีกันในตัวของโจหยวน ถึงเป็นที่โปรดปรานของหลี่ชิงซาน สีหน้าหยวนหงเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขณะที่เขามองไปที่ลู่หง ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัวเกี่ยวกับโจหยวน แต่ว่าโจเซียวเย่านั้น หากโจเซียวเย่ามีคุณสมบัติที่จะเข้าไปแทรกแซงการต่อสู้ระหว่างขงเซิ่งและหลี่ชิงซานได้จริง แสดงว่าความแข็งแกร่งของนางช่างน่ากลัวยิ่งนัก หากนางเข้าร่วมการแข่งขันของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เพื่อชิงอันดับหนึ่งของยอดเขา แม้แต่หยวนหงเองก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสชนะ ดวงตาของลู่หงหรี่ลง โจเซียวเย่าไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป แต่ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไป หากจะพูดให้ถูกแล้ว นางไม่ถือว่าเป็นศิษย์ของเฉินไทหยวนด้วยซ้ำ ปรมาจารย์ยอดเขาอัคราวิญญาณ ถือว่าเยาเยามีความสำคัญกับเขาอย่างยิ่ง ทำให้ผู้อาวุโสทั้งสามยากที่จะรับนางเข้ากลุ่มได้ เยาเยากลายเป็นตัวตนที่ค่อนข้างพิเศษในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นี้ เพราะเหตุนี้เองนางจึงไม่สามารถเข้าร่วมศึกคัดเลือกศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้ และจากพฤติกรรมปกติของเยาเยาดูเหมือนว่านางจะไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยกับการแย่งชิงอำนาจระหว่างฝ่ายทั้งสามหยวนหงพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนั้น สีหน้าของเขากลับมาสงบเช่นเดิม ลู่หงกล่าวต่อ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก่อนที่การแข่งขันชิงถ้ำจะเริ่มสายตาของเขาจับจ้องไปทั่วห้องโถงสุดท้ายมาหยุดอยู่ที่เสื่อสีทองสามผืนที่อยู่ด้านหน้าสุดหรือจะพูดให้ชัดเจนก็คือที่นั่งสามที่นั่งแรกนั่นก็คือเว่ยโหยซวนร่างที่เพรียวบางของเขาสวมชุดสีดำทั้งตัวความเข้มงวดเล็กน้อยปรากฏให้เห็นในระหว่างคิ้วเมื่อสัมผัสได้ถึงสายตาของลู่หงเว่ยโหยซวนก็ยิ้มเผยเห็นความภาคภูมิใจบนใบหน้าของเขาขณะที่เขากล่าวอย่างนุ่มนวล อาจารย์ลู่ผ่อนคลายลงเถอะ มันเป็นแค่พิธีชำระแม้ว่าพิธีชำระแปดมังกรจะได้ผลดีแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแกะให้กลายเป็นหมาป่าได้หรอก ใครก็ตามที่กล้าเอื้อมมือมาแย่งชิงถ้ำหยวนสีม่วงข้าจะตัดมือมันผู้นั้นทิ้ง แม้ว่าเขาจะดูเหมือนพูดน้อยแต่คำพูดของเขามีความจริงจังอยู่ในนั้นซึ่งเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เขามีต่อตนเอง ฮ่าพี่ชายเว่ยควรรักษาหน้าคู่ต่อสู้เอาไว้บ้างเพราะยังไงเราก็เป็นศิษย์ระดับเดียวกันต้องมีได้เจอหน้ากันข้างนอกบ้างแหละนะศิษย์ข้างๆยกยอด้วยรอยยิ้มคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจต่อเว่ยโหยซวนเช่นเดียวกันศิษย์คนอื่นๆต่างหัวเราะกันลั่นไม่มีใครรู้สึกเป็นกังวลใจแม้แต่น้อยเกี่ยวกับการแข่งขันชิงถ้ำที่กำลังจะมาถึงราวกับว่าชัยชนะอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วลู่หงพยักหน้าใบหน้าเย็นชาของพวกเขาผ่อนคลายลงขณะเขายิ้มเยาะในใจเฉินไถหยวนมองโลกในแง่ดีเกินไปมีความสุขมากในช่วงสองวันที่ผ่านมามันเป็นเพียงศิษย์ใหม่ที่ได้รับการชำระแปดมังกรโดยบังเอิญเขาเชื่อจริงๆหรอว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ข้าจะปล่อยให้เจ้ามีความสุขไปก่อนเมื่อการแข่งขันชิงถ้ำมาถึงเจ้าก็จะเข้าใจเองว่าศิษย์ของเจ้านั้นอ่อนด้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับศิษย์ที่มีพรสวรรค์ของข้า ในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังคึกคักเนื่องจากพิธีชำระแปดมังกรของโจหยวนโจหยวนเองก็ไม่ได้เสียเวลาไปกับการคุยโวโอ้อวดในทางกลับกันเขากลับกักขังตัวเองในถ้ำและฝึกฝนอย่างสงบโดยเรียนรู้ประโยชน์จากพิธีชำระแปดมังกร เขารู้ว่าพิธีชำระแปดมังกรไม่ได้มีความหมายอะไรสำคัญกับเขานักและถือเป็นโชคดีของเขาที่ได้รับชำระในระดับนี้ถ้าไม่มีทุนทุนและหลี่ชิงซานแล้วล่ะก็เขาคงไม่ได้รับชำระแปดมังกรถึงกระนั้นเขาก็จะไม่ประเมินตัวเองต่ำจนเกินไปเช่นกันเพราะการยืมพลังจากผู้อื่นก็ถือเป็นจุดแข็งรูปแบบหนึ่งการละทิ้งข้อดีของตนเองและยืนกรานที่จะทุบตนเองบนกำแพงอิฐก็ไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากความโง่เขลาดังนั้นโจหยวนจึงมุ่งเน้นที่การย่อยผลกำไรจากการชำระแปดมังกรสิ่งที่เขาทำได้ต่อไปก็คือการจัดการการชิงถ้ำที่กำลังจะมาถึงนี่จะเป็นการต่อสู้จริงในครั้งแรกของเขาหลังจากมาถึงที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะได้ถ้ำหยวนสีม่วงและกลายเป็นศิษย์สายม่วงโดยเร็วที่สุดจะได้มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมการคัดเลือกศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาในสิ้นปีเขาจำเป็นต้องแสดงความสามารถในระหว่างการแข่งขันชิงถ้ำ ภายในส่วนลึกของที่อยู่อาศัยในถ้ำนั้นโจหยวนได้ลืมตาขึ้นแสงสว่างภายในค่อยๆหายไปขณะที่พลังหยวนต้นกำเนิดพลุ่งพล่านในร่างกายของเขาถอยกลับไปยังที่กักเก็บพลังหยวน หลังจากผ่านการฝึกฝนมาหลายวัน ในที่สุดโจหยวนก็สามารถควบคุมพลังหยวนที่เพิ่มขึ้นของเขาได้อย่างสมบูรณ์ เขาก้มลงมองและกำหมัดช้าๆ ในขณะที่หัวเราะเบาๆ ในที่สุดก็จะมีการต่อสู้ที่ท้าทายเกิดขึ้น โจหยวนหวังว่าศิษย์ภายใต้การนำของลู่หงจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง ข่าวข่าวเกี่ยวพิธีชำระแปดมังกรของโจหยวนที่ทำให้เกิดกระแสฮือฮานั้น กินเวลาเพียงไม่กี่วันก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือกระแสฮือฮาเกี่ยวกับการแข่งขันชิงถ้ำที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มของลู่หงและเฉินไถ่หยวน เนื่องจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ถูกปิดตายอยู่ทำให้ขาดแคลนทรัพยากรสำหรับการบ่มเพาะพลังอย่างถ้ำหยวน ดังนั้นถ้ำหยวนทุกแห่งจึงเต็มไปด้วยศิษย์จำนวนมากที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด การแข่งขันชิงถ้ำในครั้งนี้จะเป็นการตัดสินว่าถ้ำหยวนสีม่วงจะอยู่กับฝ่ายใด ศิษย์จำนวนมากยังเข้าใจแม้ว่าการแข่งขันดูเหมือนจะเป็นการแข่งขันเพื่อชิงถ้ำหยวนสีม่วงธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการแย่งชิงอำนาจของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย กลุ่มของลู่หงเหมือนลงมาจากท้องฟ้าสู่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เริ่มแย่งชิงทรัพยากรการฝึกฝนมากมายจากกลุ่มของเฉินไถ่หยวน ลู่หงตั้งใจอย่างชัดเจนที่จะเป็นกลุ่มที่มีอำนาจเหนือกว่า เพื่อตอบโต้หลูซงได้เลือกที่จะยอมแพ้ ขณะที่เฉินไถ่หยวนเลือกที่จะเผชิญหน้าพวกเขา ชัดเจนว่าไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้คนนอกมาพรากอำนาจและอิทธิพลของพวกเขาไป ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อยู่ในจุดต่ำสุดแล้ว หากพวกเขาปล่อยให้ลู่หงปกครองพวกเขาอีกด้วย ทุกคนคงลืมไปแล้วว่าพวกเขาเคยมีตัวตนอยู่ ทำให้พวกเขาได้รับทรัพยากรการฝึกฝนสำหรับศิษย์ของพวกเขาเองในอนาคตนั้นยากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ดังกล่าวจะนำไปสู่การที่พวกเขาสูญเสียสิทธิ์ทั้งหมดอย่างไม่ต้องสงสัย ส่งผลให้ผู้อาวุโสทั้งสองต้องเกษียณอายุ และกลายเป็นผู้อาวุโสที่ไม่มีอำนาจใดๆในนิกาย ก่อนการแข่งขันชิงถ้ำหยวนที่จะถึงนี้ กลุ่มของลู่หงชนะการแข่งขันส่วนใหญ่ระหว่างทั้งสามกลุ่ม นี่ถือเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเขาดูเหมือนไม่อาจหยุดยั้งได้ในปัจจุบัน ดังนั้นเฉินไถหยวนจึงทำได้เพียงฝากความหวังไว้ที่การชนะการแข่งขันที่จะมาถึง เพื่อหยุดอำนาจของพวกเขา เพราะถ้าพวกเขายังคงชนะต่อไปแบบนี้ มันจะถือเป็นการโจมตีขวัญกำลังใจของกลุ่มเฉินไถหยวนอย่างไร้แรง ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไป ยอดเขาอื่นๆจะยิ่งมองลงมาที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น และเชื่อว่ายอดเขาของเขานั้นไร้ประโยชน์ แล้วยอดเขาเหล่านี้ก็จะถูกแทนที่ นี่คือสาเหตุที่เฉินไถหยวนไม่ต้องการแพ้ในการแข่งขันชิงถ้ำในครั้งนี้ หลังจากรอคอยกันมาเป็นเวลาหลายวัน ในที่สุดวันแข่งขันชิงถ้ำก็ได้มาถึง บนภูเขาลูกหนึ่งในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์มีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ อักขระกระพริบอยู่ในทางเข้าถ้ำ ก่อตัวเป็นกำแพงปิดกั้นไว้ภายใน พลังหยวนอันบริสุทธิ์และแข็งแกร่งอย่างยิ่งสามารถซึมออกมาจากถ้ำได้ ทำให้ต้นไม้สีเขียวที่ทางเข้านั้นดูมีชีวิตชีวามากกว่าปกติ เห็นได้ชัดว่านี่ก็คือถ้ำหยวนสีม่วง ด้านนอกถ้ำมีหน้าผาสูงชันรายล้อมไปด้วยหมอกหนาทึบ มีการตัดหินก้อนใหญ่จำนวนหนึ่งมาวางทับเอาไว้ ทำให้กลายเป็นเวทีหินขนาดกว้างขวาง นี่ก็คือสถานที่จัดการแข่งขันชิงถ้ำในอดีตมีเพียงไม่กี่คนที่มาที่นี่แต่ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่คึกคักที่สุดในยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ร่างต่างๆพุ่งเข้ามาจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องลงไปทั่วบริเวณภูเขาทำให้สถานที่นี้ดูพลุ้งพล่านมากขึ้นเสียงวุ่นวายของฝูงชนทำลายความสงบสุขที่ปกติสุขในบริเวณนั้นไป ผู้อาวุโสหลูซงกำลังนั่งอยู่ในศาลาหินบนหน้าผาใกล้ๆด้านหลังของเขาคือหลูหยานและศิษย์สายม่วงอีกสองสามคนนอกศาลายังมีศิษย์สายทองและสายดำอีกมากมายนับเป็นจำนวนที่น่าประทับใจ เอ๊ะทำไมถึงมีคนมามากมายขนาดนี้หลูซงถือถ้วยชาไว้ในมือดวงตาของเขามีสีหน้าสับสนขณะมองสำรวจบริเวณโดยรอบยังคงมีผู้คนจำนวนมากเดินเข้ามาในเวลานี้ยิ่งไปกว่านั้นร่างแล้วร่างเล่าชัดเจนว่าไม่ใช่คนของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์การสังเกตนี้ทำให้เขางุนงงไม่น้อยการแข่งขันชิงถ้ำเช่นนี้จะส่งผลกระทบต่อยอดเขาตนเองเท่านั้นและแทบจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับศิษย์จากยอดเขาอื่นๆเลยแล้วทำไมวันนี้ถึงมีคนมามากมายขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อใดกันที่การแข่งขันชิงถ้ำของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาสามารถดึงดูดศิษย์จากยอดเขาอื่นๆได้มากมายมาชมได้ลู่หยานขมวดคิ้วแต่ก็พูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ก็จะอะไรได้แล้วพวกเขาต้องมาที่นี่เพื่อดูโจหยวนแน่ๆหลูซงยกคิ้วขึ้น ไม่กี่วันก่อนผู้อาวุโสเมียวจากยอดเขาดอกบัวหิมะพูดต่อหน้าทุกคนว่าอนาคตของโจหยวนนั้นไร้ขีดจำกัดและเขาอาจจะสามารถทัดเทียมกับศิษย์พี่ซูชิงในอนาคตได้นะลู่หยานกล่าวด้วยรอยยิ้มแต่ใครๆก็สามารถได้ยินร่องรอยแห่งความดูถูกเหยียดหยามในเสียงของนางท่านคิดว่าศิษย์พี่ซูชิงมีสถานะอย่างไรในศิษย์จำนวนมากนี้เล่าคำพูดของผู้อาวุโสเมียวย่อมก่อให้เกิดความอยากรู้เนื่องจากพวกเขาได้ยินมาว่าโจหยวนจะเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้ำในวันนี้พวกเขาจึงมาดูว่าเขานั้นโดดเด่นอย่างที่นางกล่าวหรือไม่ จากนั้นหลูซงจึงเข้าใจดูเหมือนว่าศิษย์จากยอดเขาอื่นไม่ได้มาที่นี่ด้วยเจตนาเป็นมิตรหากโจหยวนไม่แสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมนิกายทั้งหมดก็คงได้ยินเรื่องนี้ในไม่ช้าใครจะรู้ว่าเขาต้องเผชิญกับการเยาะเย้ยมากมายขนาดไหนกัน เฮ้ยผู้อาวุโสเมียวเป็นคนใจกว้างซะจริง ใครจะพูดจาไร้สาระแบบนั้นได้กันหลูซงขมวดคิ้วแม้ว่าเขาจะคาดหวังจากโจหยวนไว้สูงเขาก็จะไม่พูดคำเช่นนั้นต่อหน้าสาธารณะเมื่อมีฝูงชนจำนวนมากขนาดนี้โจหยวนคงตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลอย่างแน่นอนแม้ว่าหลูซงจะเลือกที่จะไม่สู้กับหลูลู่หงแต่ในใจลึกๆของเขาหลูซงยังคงเอ็นเอียงไปทางเฉินไถ่หยวนฝ่ายของหลูซงเองก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหากฝ่ายของลู่หงชนะในการต่อสู้ชิงถ้ำในครั้งนี้ในทางกลับกันหลู่หยานกลับไม่รู้เรื่องสถานการณ์อย่างชัดเจนนางวางแขนไว้บนหน้าอกและพูดว่า โจหยวนเขาเชื่อจริงๆเหรอว่าเขาเหมือนกับศิษย์พี่ซูชิง ต้นไม้ที่สูงมักจะเป็นต้นไม้ที่โค่นล้มเป็นอันดับแรกเสมอ หากขาดความสามารถที่เพียงพอ ก็ควรพยายามทำตัวให้โดดเด่นน้อยลง ใครๆก็บอกได้ว่าฐานะผู้คลั่งไคล้ของซูชิงนั้น ลู่หยางไม่เห็นด้วยกับการประเมินของผู้โสเมียวอย่างมาก ในความเห็นของลู่หยางนั้น ทั้งสองคนอยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จะเป็นไปได้อย่างไรโจหยวนจะสามารถเปรียบเทียบกับศิษย์พี่ซูชิงได้ มันเป็นเพียงพิธีชำระแปดมังกร และใครจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร การที่บอกว่าโจหยวนเทียบได้กับศิษย์พี่ซูชิง โดยอาศัยความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ก็ไม่น่าเชื่อถือเลย ด้วยเหตุนี้ ลู่หยานจึงเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าหลังจากการแข่งขันชิงถ้ำได้จบลง การที่ผู้เฒ่าเมียวยกย่องโจหยวนอย่างสูงจะกลายเป็นสิ่งที่ใช้ในการล้อเลียนเขาแทน ในความเป็นจริง มันอาจจะกลายเป็นเหมือนก้อนหินที่วางอยู่บนไหล่ของโจหยวน ทำให้เขาไม่สามารถเงยหัวขึ้นมาได้ หลูทรงเหลือบมองนางและพูดอย่างไม่ใส่ใจ ถ้าพวกเขาแพ้ ชื่อเสียงฝ่ายลู่หงจะยิ่งเพิ่มพูนทำให้พวกเขายิ่งกล้าหาญและเผด็จการมากขึ้น สิ่งนี้มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเรากัน ลู่หยานนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนที่นางจะพูดอย่างไม่พอใจ มันไม่ใช่ว่าพวกเขากำลังพึ่งพาเขาอยู่เหรอ เขาเป็นเพียงสภาวะเบิกเนตรชั้นสามเท่านั้น ลู่ทรงถอนหายใจ ทำไมเขาถึงไม่รู้ว่าโอกาสของเฉินไทหยวนนั้นไม่ได้ดีอย่างที่คิด ขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่นั้น จู่ๆก็มีสิ่งรบกวนเกิดขึ้นบนภูเขา เมื่อสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปในทิศทางหนึ่งด้วยความสนใจ กลุ่มคนจำนวนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ที่ด้านหน้าก็คือเฉินไทหยวน ในขณะที่โจไทจางหยาน โจหยวน เยาเยาและคนอื่นๆก็เดินตามมาทางด้านหลัง จำนวนของพวกเขานั้นน่าประทับใจ เป็นที่ชัดเจนว่าศิษย์ทั้งหมดภายใต้การนำของเฉินไทหยวนได้มาในครั้งนี้ เพื่อเสริมพลังให้ดูน่าเกรงขามมากที่สุด เมื่อเฉินไทหยวนมาถึง เขาก็ต้องตกตะลึงในทันทีเมื่อเห็นกลุ่มคนที่กระจัดกระจายอยู่ด้านหน้าภูเขา ตัวเขาเองก็ไม่คาดคิดว่าการแข่งขันชิงถ้ำจะดึงดูดฝูงชนได้มากมายขนาดนี้ เขาขมวดคิ้วไม่ได้พูดอะไรขณะที่เดินหน้าต่อด้วยการพยักหน้าให้ลู่ทรง เฉินไถหยวนเดินเข้าไปในศาลาหินอีกแห่งตรงขอบหน้าผา โจหยวนยืนอยู่ในศาลารู้สึกถึงสายตาที่ไม่คุ้นเคยนับไม่ถ้วนที่แฝงไปด้วยความสนุกสนาน สิ่งนี้บอกได้ว่าศิษย์จากยอดเขาอื่นๆน่าจะมาที่นี่เพื่อดูเขา เยาเยาพูดติดตลกจากทางด้านข้าง แหม มีชีวิตชีวากันดีจัง ดูเหมือนเจ้าจะโด่งดังเหมือนกันนั่นเนี่ย โจหยวนหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขาน่าจะมาที่นี่เพื่อดูเขาทำตัวโง่ๆมาก แต่โจหยวนก็ไม่ได้โกรธ ดวงตาของเขาดูสงบนิ่ง ไม่ว่าพวกเขาจะมาด้วยเหตุผลใดก็ตาม ไม่นานหลังจากกลุ่มของเฉินไทหยวนมาถึงนั้น ก็มีเสียงดังขึ้น เมื่ออีกกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในพื้นที่ การปรากฏตัวอันน่าทึ่งของพวกเขาดึงดูดความสนใจของทุกคนที่อยู่ที่นี่ คนที่นำก็คือลู่หง โจหยวนเห็นร่างที่คุ้นเคยข้างๆลู่หง นางสวมชุดสีดำเผยเห็นส่วนโค้งเว้าอันน่าหลงไหล ขาของนางเรียวยาวและเพรียวบาง เอวของนางโค้งมน ในขณะที่ดวงตาของนางเผยเห็นออร่าอันเย่อหยิ่งและเย็นชา นั่นก็คือลู่เสวียนหยิน เมื่อนางปรากฏตัว ดวงตาที่เย็นชาและเย่อหยิ่งยโสของนางจ้องไปที่โจหยวนในทันที ขณะที่รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่งดงาม ในเวลาเดียวกัน ความเกลียดชังก็เริ่มแผ่ออกมาจากดวงตา โจหยวน ในเมื่อเจ้าแย่งชิงตำแหน่งที่หนึ่งมาจากลู่เฟิงและขโมยชื่อเสียงของเขาที่ควรได้รับ ข้าจะต้องเห็นด้วยตาตนเองว่าวันนี้เจ้าจะอับอายมากขนาดไหนเมื่อกลุ่มของลู่หงปรากฏตัวสายตาทุกคู่ในพื้นที่ก็อดไม่ได้จะหันมามองที่พวกเขาเราต้องยอมรับว่าเทียบกับกลุ่มอีกสองกลุ่มจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ลู่หงนั้นเหนือกว่าอีกสองกลุ่ม และฝ่ายของลู่หงแข็งแกร่งเกินไปฝ่ายของลู่หงเป็นกำลังที่น่าเกรงขามอยู่แล้วในยอดเขาแห่งดาบพวกเขายังได้รับสิทธิ์ที่มีความสามารถจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่สองกลุ่มนั้นจะเทียบเคียงฝ่ายของลู่หงได้ลู่หงยืนเอามือไว้ด้านหลังตรงหน้าสุดสีหน้าของเขาเฉยเมยเมื่อเขามาถึงเขาเพียงแค่มองไปที่เฉินไทหยวนและหลูซงก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในศาลาหินมีเพียงสามคนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ติดตามลู่หงเข้าไปในศาลาคนที่หนึ่งก็คือหยวนหงศิษย์คนแรกของเขาและอีกคนก็คือลู่เสวียนหยินแม้ว่านางจะไม่ใช่ศิษย์ของลู่หงแต่ลู่หงก็เป็นผู้อาวุโสของนางในตระกูลพวกเขาข้างลู่เสวียนหยินมีร่างสูงใหญ่ที่ท่าทางดีเยี่ยมรอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปากของเด็กหนุ่มที่มีผมสีแดงเต็มหัวดวงตาของเขาดูน่าเกรงขามซึ่งเป็นหลักฐานว่าเขาไม่ใช่คนจิตใจดีเท่าไหร่เขาถูกเรียกว่าซูเหยินและไม่ใช่ศิษย์ของลู่หงแต่มีอาจารย์คนเดียวกันลู่เสวียนหยินบิดาของเขาเป็นอาวุโสในนิกายซึ่งมีชื่อเสียงมากในยอดเขาแห่งดาบในขณะที่ตัวเขาเองก็เป็นศิษย์สายม่วงดวงตาของซูเหยินกวาดไปทั่วโจหยวนและถามด้วยรอยยิ้ม เสวียนหยิน นั่นคือคนที่เอาตำแหน่งอันดับหนึ่งของลู่เฟิงในพิธีคัดเลือกยอดเขาไปใช่หรือไม่ ลู่เสวียนหยินพยักหน้าตอบเบาๆโดยยังคงรู้สึกโกรธอยู่บ้างในขณะที่นางกล่าว เขามันฉลาดแกมโกงที่สามารถทำให้ลู่เฟิงตั้งตัวไม่ทันและคว้าชัยชนะมาด้วยโชคช่วย ซูเหยินหัวเราะเบาๆโดยไม่สนใจโจหยวนและกล่าวขึ้น ไม่สำคัญหรอกเขาจะกลายเป็นตัวตลกก่อนที่นี่ในวันนี้ เมื่อมีเว่ยโหยซวนอยู่ด้วยมีเพียงความพ่ายแพ้เท่านั้นที่รอฝ่ายของผู้อาวุโสเฉินอยู่ สังเกตได้ว่าซูเหยินค่อนข้างสนิทกับลู่เสวียนหยินดังนั้นเขาจึงเข้าข้างลู่เสวียนหยินอย่างเต็มที่แม้ว่าจะไม่เคยพูดคุยกับโจหยวนมาก่อนก็ตามลู่เสวียนหยินหัวเราะเช่นกันเมื่อได้ยินเช่นนั้นรู้สึกดีขึ้นบ้างเล็กน้อยขณะที่นางกล่าว เขานั้นสมควรได้รับมันที่มองข้ามสถานะของตนเองนี่เขาเชื่อจริงๆหรือว่าที่นี่คือภูเขาชั้นนอก เขาเป็นเพียงศิษย์สายทองธรรมดาธรรมดาที่ใครก็สามารถรับมือได้อย่างง่ายได้ ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมผู้อาวุโสเมียวถึงได้ประเมินเขาสูงขนาดนั้นแต่ข้าแน่ใจว่าอีกฝ่ายหลังจากวันนี้ไป ก็คงทำให้คิดว่าผู้อาวุโสเมียวนั้นคิดผิด มุมปากของลู่เสวียนหยินโค้งลงขณะที่นางกล่าวอย่างเยาะเย้ยต่อ คนอย่างเขา คิดว่าจะเทียบเคียงกับศิษย์พี่ซูชิงได้ยังไงขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันเปลือกตาลู่หงก็ยกขึ้นขณะที่เขามองไปที่เฉินไทหยวนในศาลาอีกหลังหนึ่งและพูดอย่างไม่ใส่ใจ เนื่องจากทุกคนก็อยู่ที่นี่แล้ว เรามาเตรียมตัวกันให้พร้อมเพื่อเริ่มต้นและทำเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ข้ายังมีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการอีก น้ำเสียงของเขาผ่อนคลายชัดเจนว่าไม่ได้กังวลแม้แต่น้อยเกี่ยวกับการแข่งขันชิงถ้ำที่จะเกิดขึ้นแน่นอนว่าเฉินไทหยวนสามารถได้ยินความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของลู่หงได้ ข้าแค่หวังว่าผู้อาวุโสลู่จะยังมีเรื่องอารมณ์ในการจัดการกับเรื่องอื่นของท่านหลังจากนี้นะรอยยิ้มเยาะเย้ยผุดออกจากมุมปากของลู่หง ฮ่าน่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสเฉินจะกลายเป็นคนที่รู้สึกหดหู่หลังจากการแข่งขันชิงถ้ำจบลงใบหน้าเฉินไถหยวนกระตุกขึ้นชั่วขณะไม่สามารถตอบโต้ได้ขณะที่สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีหน้าน่าเกลียดแม้กระทั่งหายใจลำบากขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากความโกรธนี้การเยาะเย้ยบนริมฝีปากของลู่หงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาได้เห็นสิ่งนี้เขาโบกมือและตะโกน เว่ยโยสวน เฟิงหลิง เฉินยิง ร่างสามร่างเดินเข้าไปในศาลาหินและคำนับเข้าหาลู่หง ลู่หงกล่าวอย่างเฉยเมย พวกเจ้าไปอย่าทำให้พวกเราต้องอับอายทั้งสามคนพยักหน้ารับทราบภายใต้สายตาที่จ้องมองมาที่พวกเขายังไม่หยุดยั้งพวกเขาก็ลงไปที่เวทีหินสามแห่งบนหน้าผาเฉินไทหยวนสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ ทงหลงปานซ่งโจหยวนทงหลงและปางซ่งก็ได้รีบเข้าไปข้างหน้าขณะที่โจหยวนเดินตามออกจากศาลาหินไป พวกเจ้าทั้งสามคนต้องทำให้ดีที่สุดในวันนี้เฉินไทหยวนกล่าวแม้ว่าสายตาของเขาจะมองไปที่ธงหลงและปานซ่งเป็นส่วนใหญ่ก็ตามทั้งสองคนเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองในบรรดาศิษย์สายทองและเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขาสีหน้าธงหลงและปานซ่งดูเยาะเย้ยอย่างเห็นได้ชัดแสดงให้เห็นถึงความประหม่าเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ยังคงพยายามพยักหน้าตอบเฉินไทหยวนเตือนโจหยวนว่า โจหยวน ไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไปเพราะนี่เป็นครั้งแรกของเจ้าในการแข่งขันแบบนี้หากเจ้าสู้ไม่ไหวจงจำไว้ว่าความปลอดภัยของเจ้าสำคัญที่สุดชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เป็นเพียงชั่วคราวไม่สามารถตัดสินทุกอย่างได้ศิษย์หลายคนจากยอดเขาอื่นๆได้เฝ้าดูวันนี้และเฉินไทหยวนก็กังวลว่าหากโจหยวนทำผลงานได้ไม่ดีพอพายุคำหัวเราะที่ตามมาอาจจะสร้างความเสียหายทางจิตใจให้กับเขาโจหยวนรู้สึกซาบซึ้งใจขณะพยักหน้าตอบรับด้วยรอยยิ้มเมื่อทั้งสามคนเดินออกไปสายตาก็จ้องมองมาที่พวกเขาแต่สายตาส่วนใหญ่ได้หันไปทางโจหยวนเสียงกระซิบมากมายเริ่มแผ่กระจายออกไป นั่นมันคือโจหยวนใช่ไหมนั่น ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษเลยนี่ฮะดูเหมือนมีคนอยากยืมชื่อของศิษย์พี่ซูชิงให้มีชื่อเสียงขึ้นมานะ แต่มันเป็นเรื่องน่าเสียดายที่เขาได้เลือกคนผิดศิษย์พี่ซูชิงนั้นโดดเด่นเกินไปและแม้ว่าโจหยวนจะทำผลงานได้ดีแต่เขาก็ยังดูไร้ความสามารถเมื่อเปรียบเทียบกันศิษย์ส่วนใหญ่ที่มาเฝ้าดูล้วนเป็นผู้หญิงเป็นเด็กสาวที่ดูคล้ายกับลู่หยานซึ่งอยู่ในกลุ่มแฟนคลับที่คลั่งไคล้ซูชิงดังนั้นคำพูดพวกนางจึงโหดร้ายและค่อนข้างน่ารำคาญ ธงหลงและปานซ่งก็สัมผัสได้ถึงสายตาเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนจำนวนมากมายมาชมการแข่งขันชิงถ้ำยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาส่วนใหญ่ไม่ได้มาที่นี่ด้วยความหวังดีทั้งสองตาสบตากันและหัวเราะอย่างขมขื่นพวกเขานั้นเป็นเหยื่อที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับผลกระทบแต่ธงหลงก็ยังมีจิตใจที่กว้างขวางและไม่ได้ระบายความหงุดหงิดของเขาใส่โจหยวนแต่อย่างใดธงหลงพยายามปลอบใจโจหยวนแทน นี่น้องชายโจหยวนเนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกของเจ้าในการแข่งขันชิงถ้ำ เราจะไปก่อนและเจ้าสังเกตดูเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลไปโจหยวนพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มแสดงความขอบคุณหากธงหลงและปานซ่งสามารถชนะได้โจหยวนก็ไม่จำเป็นต้องเข้าต่อสู้แต่สำหรับเขานั้นเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เขาไม่ใช่ลิงในคณะละครสัตว์และไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างความบันเทิงให้ทุกคนภายใต้ความสนใจสายตานับไม่ถ้วนนั้นธงหลงปานซ่งและโจหยวนเคลื่อนไหวไปจนลงบนเวทีหินทั้งสามที่อยู่ตรงหน้ากับกลุ่มเว่ยเหวซวนสายตาเว่ยโหยซวนจ้องมองไปที่ร่างทั้งสามยังไม่แยแสรอยยิ้มจางๆปรากฏออกมาจากมุมปากของเขาแววตาของเขาเต็มไปด้วยความขบขัน ไม่น่าเชื่อว่าพวกเจ้าทั้งสามคนยังมีความกล้าที่จะมาร่วมในวันนี้เรื่องนี้ค่อนข้างน่าแปลกใจสำหรับข้าเว่ยโหยซวนยิ้มจางๆสีหน้าของธงหลงมืดมนลง เว่ยโหยซวนอย่าได้โอดดีถุย เว่ยโหยซวนอย่าได้โอ้อวดมากจนเกินไปเราจะได้รู้กันว่าใครชนะก็ต่อเมื่อเราได้สู้กันเท่านั้นเว่ยโหยซวนเพียงหัวเราะและตอบกลับก่อนที่สายตาของเขาจะหันไปทางโจหยวนที่อยู่ทางด้านขวาสุดพร้อมทั้งกล่าวอย่างประชดประชันแม้แม้แม้ศิษย์พี่ลู่เสวียนหยินได้สั่งข้าไว้ในก่อนหน้านี้ให้ข้าดูแลเจ้าให้ดีดังนั้นอย่าได้โทษข้าที่ข้ารุนแรงกับเจ้ามากเกินไปเล่าสายตาโจหยวนหดลงราวกับว่าเขาไม่ได้ยินสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้จู่ๆลู่หงก็เปิดปากและได้พูดว่า เริ่มได้คำพูดของเขาทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นในทันทีเมื่อทุกสายตาในสถานที่แห่งนั้นหันไปที่ร่างทั้งหกร่างเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังมันเลยนะกำลังจะต่อสู้กันแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ